ว้าว ดอกไม้สีชมพู มาสวนดอกกุหลาบจ้า สีชมพูอ่อนสวยมากเลย สีแดง อันนี้สีแดงเข้ม ว้าว ดอกโตโต เรามาดูสีส้มกันดีกว่า ดอกสีส้มนะ ดอกสีส้ม โอ้ ดอกสีส้มก็สวยเหมือนกัน โดยรวมแล้วที่นี่ก็สวยมากเลยนะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ แล้วก็มีดอกสีเหลืองด้วยนะ สีเหลืองอยู่นี่นะ